สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์มาเลทนิดนึงนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ย ผลการทำนายจะอยู่ถึงกลางๆเดือนมีนานะคะ ก็ประมาณ1เดือนนะ ช่องเมดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ แล้วก็หน้าไพ่เนี่ยสลับข้างกันได้ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทั้งหมด3ตำแหน่งนะคะ จะมีตัวตนคุณ ตัวตนของแฟนเก่า แล้วก็ บทสรุปนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตัวตนคุณนะคะ7ดาบมาเลย8คทา5เหรียญกลับหัวนะคะไพ่เดทกลับหัว ตัวตนเขา เด็กถือถ้วย The Tower กลับหัว7เหรียญกลับหัว9คทานะคะ เดี๋ยวดูบทสรุปก่อน9เหรียญ Chariot กลับหัว2คทากลับหัว Page of Swords ท้ายสำรับนะคะ ราชินีถือถ้วยกลับหัว ไพ่มาก็ค่อนข้างจะดีนะ เดี๋ยวเรามาดูที่คุณก่อนนะคะ7ดาบนะคะ มี8คทา มี5เหรียญกลับหัว แล้วก็เดทกลับหัว ความสัมพันธ์เนี่ย ที่ผ่านมานะคะสำหรับมุมมองของคุณเมย์มองว่าคุณมองว่ามันมีการ ทรยศหักหลังนะคะ มีเรื่องที่ทำให้เสียใจหรือว่ามีอุปสรรคใหญ่ๆเข้ามา จนทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ต้องเลิกลา ตรงนี้เมย์จะไม่ฟันธงว่าใครเป็นคนนำเอาปัญหาตรงนี้เข้ามานะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่สำคัญ แต่ว่าจุดสำคัญที่ทำให้ต้องเลิกกันก็คือเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันหรือว่าปัญหาใหญ่ๆเลยที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ หรือการทำอะไรลับหลังกัน ปัญหามือที่3ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะใหญ่เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำไมต้องเลิกลากันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในความรู้สึกของคุณเมย์มองว่า มันจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันนะคะ หลังจากเลิกกันนะ คุณยังรู้สึกติดค้างอยู่ยังอยากคุย อยากเคลียร์นะ ไพ่8คทาตรงนี้หมายถึงการเจรจา ซึ่งต้องเจรจาในปริมาณที่เยอะพอสมควรน่ะ ถึงทำให้เข้าใจได้อะไรแบบนี้นะคะ คุณต้องการจะเคลียร์นะ มีพลังงาน5เหรียญที่กลับหัวด้วย คุณมองว่า คนที่ผิดควรจะกลับมาขอโทษนะคะถ้าใครที่ทำผิดเนี่ยควรจะขอโทษ แล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเมย์มองว่าเขาก็พร้อมจะให้อภัยนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้เขากลับมาขอโทษ เมย์มองว่าคุณเองก็พร้อมที่จะไปต่อนะคะ คุณยังไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวนะ แล้วก็มีพลังงาน Death ที่กลับหัวด้วย สำหรับคุณแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบสนิทมันมีอะไรต้องเคลียร์อยู่นะคุณต้องการความยุติธรรมหรืออะไรแบบนี้หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรผิดเนี่ยคุณก็ต้องการที่จะให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นจะได้เคลียร์จะได้สบายใจแล้วก็ต่อจากนั้นจะอะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเมย์มองว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยคุณอยากจะให้มีการกลับมาพูดคุยเคลียร์ปัญหาก่อนที่มาดูเขาบ้าง ไพ่ใบแรกมาดีเลยนะคะ Page of Cups เขารู้ใจตัวเองนะตอนนี้เขาค่อนข้างจะเคลียร์กับตัวเองนะคะสำหรับฝ่ายเขามี The Tower กลับหัวด้วยเขาเองก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกันอยากจะทำให้สิ่งที่มันแบบพังทลายไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมอยากรีวิวนะคะ ความรักตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะมีพลังงาน7เหรียญที่กลับหัวด้วยแต่ก็ยังสิ้นหวังอยู่ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะคิดว่ามันไม่สามารถจะเป็นไปได้นะแต่จริงๆในใจอยากจะให้เกิดขึ้นมี9คทาแปลว่าเขาเองก็รู้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็น ความบอบช้ำเหมือนกันทั้งคุณและเขานะตรงนี้ไม่เน้นว่าไม่ว่าใครทำผิดนะคะเพราะว่าหน้าไพ่มันสับข้างกันได้แต่ไอ้ การที่ผิดใจกันจนทำให้ต้องเลิกกันตรงนี้มันค่อนข้างจะทำให้ก่อเป็นกำแพงในใจของเขาเหมือนกันว่า โอ้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะถ้าเขาเป็นคนผิดอ่ะเขาก็เหมือนกับเป็นกำแพงในใจเขาแล้วว่าเขาคงง้อคุณไม่สำเร็จหรอกนั่นก็คือสิ่งที่เขาจะกลัวอยู่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ใจตัวเองว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ถ้าในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเขาโดนกระทำเขาก็คงจะเหมือนกับคิดว่าคุณคงไม่มาง้อเขาหรอกเพราะว่ามันเป็นกำแพงในใจอ่ะที่มันยังกั้นอยู่ทำให้คนสองคนที่คิดตรงกันนะว่าอยากจะเคลียร์น่ะยังไม่ได้กลับมาเคลียร์นะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปก็ดีนะ9เหรียญนะคะมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้ในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะกุมภามีนานะคุณอาจจะได้คุยกันนะคะไพ่ The Chariot กลับหัวแปลว่าช่องว่างระหว่างคุณสองคนจะลดลงอะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องไกลกันอะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องขัดแย้งกันตรงนี้มันจะแก้ไขได้นะคะถ้าเป็นเรื่องความคิดที่ไม่ตรงกันเนี่ยจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะก็อย่างที่บอกว่าช่องว่างระหว่างคุณอาจจะลดลงถ้าอยู่ไกลกันก็คือว่ามีการเดินทางมานะคะมาหามาเคลียร์ไพ่สองคทายังกลับหัวอยู่แปลว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าอาจจะมีได้คุยกันนะคะได้เคลียร์กันแต่ว่าอนาคตยังไม่ชัดเจนนะ อาจจะต้องแบบใช้เวลานานกว่าจะฟื้นฟูสภาพจิตใจทั้งสองฝ่ายได้เพราะว่าสิ่งที่ทำให้คุณเลิกกันมันค่อนข้างเป็นสิ่งที่ ใหญ่นะคะมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มันเป็นอะไรที่ถ้าเป็นความผิดก็คือค่อนข้างจะร้ายแรงต้องใช้เวลารักษานะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ไพ่ Page of Swords ตรงนี้หมายถึงคุณทั้งคู่มีทัศนคติที่ดีนะถ้าเกิดว่ามีใครมาง้อเนี่ยอีกคนนึงก็น่าที่จะให้อภัยนะคะในความสัมพันธ์คือมีโอกาสได้เริ่มใหม่แหละแล้วก็ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันก็จะมีการแอบส่องแอบดูกันอยู่นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็แปลว่าการ spy ได้อย่างไรก็ตามความรู้สึกรักอะตอนนี้นะคะมันเป็นราชินีถือถ้วยที่ยังกลับหัวอยู่แปลว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่แน่ใจ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังรักตัวเองหรือเปล่าก็เลยยังไม่กล้าที่จะใส่ความรู้สึกเข้ามาในความสัมพันธ์เก่าตรงนี้เท่าไหร่นะคะต้องใช้เวลาละกันนะแต่เมย์มองว่าไม่นานน่าจะมีการติดต่อได้คุยได้เคลียร์นะคะอาจจะเป็นคุณนะที่เป็นฝ่ายติดต่อเพราะว่าคุณได้ไพ่แปดคทาหมายถึงการเจรจาสื่อสารที่อาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยอาจจะเป็นการติดต่อแบบเซอร์ไพรส์เลยแล้วก็ได้คุยกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของคำแนะนำนะคะจากไพ่ Oracle อย่างที่บอกว่าหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะปรับเอาเองได้เลยนะคะ วันนี้นี่ไม่มีแดดเลย ฝนท่าทางจะตกแน่นอน น่าจะตกทั้งวันในช่วงบ่ายแน่นอนนะคะฟ้าครึ้มขนาดนี้ พลังงานที่ได้นะคะ trust นะมี is safe for you to love ด้วยแล้วก็มี flirt มีโอกาสสูงเลยที่อนาคตนะคะเขาและคุณจะได้กลับมาคุยกัน แล้วความรู้สึกดีๆจะกลับมาอีกนะคะได้พลังงาน flirt ก็หมายถึงพวกความรู้สึกดีๆการได้คุยหยอกล้อกันนะคะช่วงเวลาดีๆจะกลับมา It is safe for you to love แล้วก็ trust เนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันก็คือว่าคุณสามารถไว้ใจเขาได้เขาสามารถไว้ใจคุณได้นะคะถ้ากลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันก็คือเป็นเพื่อนกันได้แหละถ้ากลับมาแล้วอยากจะสานต่อก็ทำได้แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงอย่างที่เมย์บอกนะคะก็มัน safe อะที่จะไปต่อกับเขานะถ้าเกิดว่ามีการกลับมาแล้วแล้วคุณสงสัยนะคะจักรวาลให้คำตอบแล้วว่า โอเคนะคะไว้ใจได้ไปต่อได้นะคะแต่ว่าก็ค่อยๆไปแล้วกันไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คำแนะนำ Listen to intuition don't stop don't stop meditation bring answer นะคะไม่ว่าอย่างไรก็ตามใช้สติให้มากปัญญาจะเกิดจะสามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามนะคะที่สงสัยแล้วก็เป็นกังวลใจอยู่หรือการแก้ปัญหาก็ได้ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองนะคะประกอบกับการใช้เหตุผล Don't stop ก็แปลว่าอะไรก็ตามที่ทำอยู่ปัจจุบันทัศนคติแบบไหนที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ทำต่อไปเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะอันนี้บอกเลยว่าคำแนะนำเนี่ยใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ใช้ได้ด้วยนะ ยังไงถ้าเกิดมีการติดต่อกันก็ใช้สติให้มากนะคะ แก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ รับคำแนะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะ ชาวพฤษภชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ แล้วก็ฝากร้านหินมงคลชโยด้วยนะคะ เป็นร้านที่เปิดอยู่ใน Instagram นะคะ เป็นร้านของเมย์เอง ถ้าใครสนใจใส่หินมงคลแบบนี้นะคะ ส่งเสริมความรัก การงานการเงินนะคะ ก็ลองปรึกษาได้เลยนะ ขึ้นไลน์ให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ